สวัสดีจ้า สวัสดี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆอีเอื้อยอ้ายๆทุกคนเนาะที่เป็นคนนอนเดึกทุกคนเนาะจั่งใดกะมื้อนี้เขา กะเขามาหลอกหลอนคือซุคืนเลยเนาะมาส่งเขานอนเออมาหลอกหลอนจั่งใดกะขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะเจ้าฝันเห็นเห็นงูตัวใหญ่ๆมาเข้าฝันเลยเออ จั่งใดกะหลับฝันดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะกะมื้อนี้บูจะมาบอกบุญมื้ออื่นเช้าบูจะไปเฮ็ดบุญ เอ่อกฐินไปทำโรงทานกับ พี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะที่วัดหนองน้ำเพชรมงคลจังหวัดหนองบัวลำภูผู้ใดว่างกะไปเฮ็ดกันได้นะจ๊ะเนาะไปพ้อกันอยู่วัดไปเฮ็ดบุญนำกันเพื่อชาติหน้าสิได้มาพ้อกันอีกเดี๋ยวผู้ใดบ่อยากพ้อบูก็ไปอธิษฐานเอาเด้อ <laughs> จะบอกจะบอกจั่งใดก็มาเอิ้นไปเอาบุญนำกันเนาะ จะบอกว่าอืม นี่จะไปอาบน้ำนอนแล้วนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่บ่ทันได้อาบน้ำเลยนี่จะไปอาบน้ำนอนแล้วมื้ออื่นเช้าก็สิได้ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ด โรงทานแล้วก็ไปทำบุญเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เขามาหลอกหลอนไปแล้ว ขอบคุณเด้อที่เขามาเบิ่งคนพี่บ้าพี่บอจั่งบู <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย